GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GoLike ไปที่ชอบครับผมรายการที่จะพาทุกท่านไปที่ชอบก่อนไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ วันนี้ครับเรามากันที่เขาใหญ่นะครับ ซึ่งโรงแรมเนี่ยเรามาพัก หลายครั้งและพักบ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะมากับค่ายรถยนต์หรือค่ายรถจักรยานยนต์นะครับ ก็มาที่นี่ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมาพักที่ คีรีมายาบ่อยมากนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่นึงครับที่ บริษัทชั้นนำนะครับ เลือกที่จะให้ มาพักผ่อนนะครับ ที่นี่ครับ Atta Lakeside Resort Suite นะครับ อยู่ใน บริเวณเดียวกับคีรีมายาเขาใหญ่นะครับ บริเวณกว้างขวางมองไปไหนก็มีแต่แบบสีเขียวสบายตานะครับอ่ะ เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ อันนี้ก็จะเป็น Atta Lakeside Resort Suite นะครับ ก็คือ เป็นห้องพักที่มีวิวติดกับทะเลสาบนะครับ เดี๋ยวเราพาดูทะเลสาบเป็นไงครับ เดี๋ยวพาดูห้องก่อน ห้องก็เปิดมาถึงครับ เจอโต๊ะ รับประทานอาหาร ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตู้เย็น นี่เห็นไหมครับ นี่ตู้เย็นมีเครื่องดื่มให้ เครื่องดื่มนะครับ พวกนี้นะครับ รวมถึงมินิบาร์ ตรงนี้ ก็นี่เลยครับ ฟรี ฟรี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  นะครับ เราก็จะมี ไมโครเวฟนะครับ มีอ่างล้างจานให้นะครับ ก็คล้ายๆแบบคอนโดดีๆ นี่เองนะครับ แล้วก็มาในส่วนของที่นั่งเล่นนะครับ เป็น sofa bed เลยก็ว่าได้นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ ใครที่แบบว่า มีเป็นครอบครัวนะครับ ที่นี่ก็เหมาะในการเขาเรียกว่ามาพักผ่อนนะครับสำหรับโอ้มาดูอันนี้มาดูเมนูอาหารนิดนึง all day เมนูตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง 4ทุ่มครึ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยการที่จะไปกินอาหาร ที่ตรงนู้นมันอาจจะเดินทาง ไกลนะครับ ตอนนั้นต้องเรียกรถกอล์ฟมานะครับ หรือไม่ก็ต้องแบบ เดินไปไกลนะครับ ก็จะมี main course หลายๆ ก็ เริ่มต้นก็ที่ 200 ครับ ปีกไก่ทอด 200 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบพวก combo แพงสุดก็ 1,899 นะครับจะเป็นแบบเซต ฮาวายนะครับ นี่ที่เราบอกว่าเป็น lakeside นะครับ ใช่ มันไม่มีห้องนอน เปิดมาตั้งนานเนี่ย มาเนี่ยมีแค่เนี้ย สงสัยนอนข้างนอกหรือว่านอน มาดู lakeside ก่อน โอ้โห ดูดิ นี่ไง ห้องนอนเรา เป็น ห้องรับแขกเป็นแอร์นะครับ แต่ห้องนอนจะเป็นพัดลมร้อนๆ โอ้โห แดด โอ้โห จะวิวได้เลยอะดูสิ ที่เห็นลิฟต์ฝั่งนู้น นี่ตรงเนี้ย จะเป็นที่ทานอาหารเช้านะครับอาหารเช้าที่นี่ไม่เกิน 10:30 นนะครับก็ใครที่แบบทานอาหารเช้า 10:30 นเสร็จแล้วก็ขับรถกลับเลยนะครับไม่ต้องกินเที่ยงนะครับ เอา กินแบบ 10:30 นเอาให้อิ่มไปเลยนะ อย่างวิวจะมีวิวต้นไม้มีสระน้ำนะครับมีที่ให้นั่งเล่นนะครับนู้นเข้าไปข้างในเลยครับนี่ครับ โอ้โหมันสวยงามจริง เหมาะกับการพักผ่อนมากครับจริงๆเข้าไปข้างในตรงนู้นจะเป็นของคีรีมายาแหละครับแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นในส่วนของที่เขามาจัดกิจกรรมบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายมอเตอร์ไซค์ที่ BM เนี่ยเขาจะพามา บ่อยๆนะครับ นี่ห้องใครไม่รู้ละ มีใครอยู่ไหม เข้าไม่ได้ไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า ครับ อ๋อปิด แวบอ๋อห้องนอนเราเองนะครับนี่ครับห้องนอนโอ้โห นะครับก็จะมีทีวีข้างนอกข้างในนะครับเตียงนอน อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนดูเตียงนอนมาดูห้องน้ำก่อนดีกว่า โอ้โห
เก๋ห้องนอนด้วย
ใหญ่มาก นี่ เตียงนอน อย่างดี นะครับมี shower ให้นะครับ มี สำหรับปลดทุกข์โอ้โหมีอุปกรณ์ครบหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ผ้าเช็ดตัวนะครับรวมถึงที่ใส่รองเท้าแล้วก็แปรงรองเท้าด้วยนะครับ มีไดร์เป่าผมมีที่ชั่งน้ำหนักนะครับนี่คือห้องน้ำ ของ Atta Lakeside Resort Suite นะครับโอ้โห สวยงามอลังการงานสร้างมาก ใหญ่กว่าห้องนอนบ้านผมอีก นะครับใครที่ โอ้นี่ช่วงนี้มาเรามาในช่วงของแบบโควิดนะครับ ห้องพักเขาก็ มีส่วนของตัว hand นี่ครับนี่คือแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็มีแมสให้ด้วยนะครับหน้ากากอนามัย
ต้องใช้เวลาทานอาหารเช้า
ช่วงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถึงปีหน้าแหละนะครับก็คงต้องเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่นี่เหมือนกันครับเวลาตอนไปติดต่อหรือว่าจะไปทานอาหารเช้าหรือว่าอะไรเงี้ยต้องใส่แมสตลอดนะครับ
Wi-Fi Wi-Fi ในห้อง
Wi-Fi ในห้องใช้
ไม่ต้องใส่รหัสด้วย
3BB เลย
เขาบอกว่าไม่ต้องใส่รหัส
นะครับ นะอย่างดีเลยนะครับอ่ะ โหเตียงนอนน่าจะสบาย โอ้โห โอ้ อ่ะนะครับ ใครที่ สนใจจะมาที่ Atta Lakeside Resort Suite นะครับ ก็เข้าไปหาข้อมูลได้นะตามเว็บไซต์ หรือว่าในส่วนของแอปพลิเคชัน การจองเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ ขับมาทั้งวันแล้วครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ คราวหน้าเราจะไป ที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวรถ รีวิวโรงแรม ร้านอาหาร อาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ